สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมนาย UNEED และหนังเก่าที่ผมจะมาสปอยฟังวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Void แทรกร่างสยอง เมื่อโรงพยาบาลมันไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป เมื่อจู่ๆทั้งหมอพยาบาลและก็คนไข้ พวกเขากลับลุกขึ้นมาพร้อมกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดที่สยดสยองเกินกว่าจะจินตนาการฝันถึง และผู้คนที่ติดอยู่ในโรงพยาบาลนี้ พวกเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดจากฝันร้ายนี้ไปได้เช่นไร เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นในกลางดึกของคืนวันหนึ่ง เมื่อเจ้าหน้าที่ดานิเอลคาร์เตอร์ ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ ในขณะที่เขานั้นกำลังปฏิบัติหน้าที่ออกตรวจเวรตามปกติอยู่นั้น จู่ๆเขาก็บังเอิญไปเจอกับชายคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ที่กลางถนน พระเอกจึงตัดสินใจรีบพาชายหนุ่มคนนี้นำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด แต่แท้จริงแล้วชายหนุ่มที่ชื่อว่าเจมส์คนนี้ เขาก็กำลังถูกตามไล่ล่าจากสองพ่อลูก ที่พวกเขานั้นก็กำลังออกตามฆ่าล้างครัวลัทธิประหลาดอยู่ และหลังจากที่พระเอกมาถึงที่โรงพยาบาล เขาก็รีบส่งตัวของชายที่รับบาดเจ็บให้กับหมอริชาร์ดให้ช่วยทำการรักษา แต่ทว่าชายหนุ่มคนนี้เขาก็มีอาการตื่นกลัวแบบสุดขีด จึงทำให้หมอริชาร์ดต้องฉีดยาสลบให้กับเขาเพื่อจะได้ดูอาการและรักษาบาดแผลของเขาต่อได้ แต่ทว่าที่แขนของเจมส์นั้น เขากลับมีร่องรอยของการใช้เข็มฉีดยา จึงทำให้พระเอกต้องตัดสินใจใส่กุญแจมือ เพราะชายหนุ่มคนนี้เขาอาจจะหนี หรือเพิ่งไปก่อคดีอะไรมาก็เป็นได้ และหลังจากนั้นพยาบาลอลิสันเมียเก่าของพระเอก เธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับยื่นแก้วกาแฟให้กับเขา และในขณะนั้นเองหมอริชาร์ดเขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับพระเอกว่าอาการของคนเจ็บที่นายพามาตอนนี้ เขาก็ปลอดภัยแล้ว และหมอก็ยังพูดบอกกับพระเอกอีก ว่าเอลิสันตอนนี้เธอยังทำใจไม่ได้ ที่เธอนั้นก็เพิ่งเสียลูกไป ฉะนั้นคุณก็ควรจะพูดจากับเธอดีๆ อย่าให้เธอกระทบกระเทือนใจไปมากกว่านี้เลย และหลังจากนั้นในขณะที่พระเอกกำลังเดินไปที่ด้านหน้าโรงพยาบาล เขากลับเจอพยาบาลที่ชื่อว่าเบฟ ใช้มีดแทงเข้าไปที่ในตาของคนไข้ที่เธอดูแลอยู่ และพอเธอหันหน้ากลับมา พระเอกเขาก็ต้องช็อกที่เห็นเบฟใช้มือของเธอนั้นค่อยๆลอกหนังหน้าของเธอออก แถมเธอก็ยังพูดบอกกับพระเอกอีกว่านี่มันไม่ใช่หน้าของเธอ และเท่านั้นยังไม่พอ เบฟเธอก็กะใช้มีดที่อยู่ในมือของเธอนั้น วิ่งเข้ามาแทงพระเอก เพื่อหวังจะปิดจ็อบเขา และพอเห็นแบบนี้พระเอกเขาจึงไม่มีทางเลือก เขาจึงตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมา พร้อมกับทำการยิงปิดจ็อบพยาบาลสาวคนนี้ทันที และพอทุกคนได้ยินเสียงปืนทั้งพยาบาลฝึกหัดที่ชื่อว่าคิมและก็เอลิสันพวกเธอก็ต่างร้องกรีดลั่นและก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงทำให้พระเอกต้องค่อยๆเล่าเหตุการณ์ที่เขาเห็นให้กับทุกคนฟัง และตอนนี้มือไม้ของเขานั้นมันก็สั่นไปหมดถึงแม้ตัวของเขาเองจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่เขาก็ไม่เคยฆ่าหรือทำการปิดจ็อบใครมาก่อนตอนนี้จึงทำให้เขากลัวถึงขนาดอ้วกพุ่งและก็สลบไปและหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมิเชลเข้ามาถึง เขาก็ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับพระเอก พร้อมกับทำการยึดปืนของเขาเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาและหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่มิเชลเขาก็พูดต่อว่ากับพระเอกว่าจริงๆแล้วคุณควรจะจัดการกับเรื่องนี้ได้โดยไม่ต้องใช้ปืนหรือมีใครต้องมาตายและหลังจากที่พระเอกกลับไปที่รถซึ่งตอนนี้ตัวของเขาเองก็กลับเจอกับคนในชุดคลุมสีขาวที่มีเครื่องหมายสามเหลี่ยมสุดลึกลับอยู่ที่บริเวณหัวและพอเขาเดินเข้าไปดูใกล้ๆกลับถูกคนในชุดคลุมที่อยู่ด้านหน้าของเขานั้นใช้มีดแทงเข้าไปที่บริเวณหน้าอกแต่ท้ายที่สุดพระเอกก็สามารถป้องกันตัวพร้อมกับวิ่งหนีกลับเข้ามาที่ด้านในโรงพยาบาลเพื่อขอความช่วยเหลือได้ทันเวลา และหลังจากที่หมอกับอลิสันทำการห้ามเลือดและทำแผลกับพระเอกเสร็จแล้วพอพระเอกเขาฟื้นตื่นขึ้นมาเขากลับพบว่าตอนนี้พวกเขาทุกคนกลับถูกคนในชุดคลุมสีขาวยืนล้อมโรงพยาบาลแห่งนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ที่น่าแปลกคือพวกมันก็ได้แต่ยืนจ้องยืนดักอยู่ที่ด้านหน้าประตูไม่ยอมเข้ามาที่ด้านในโรงพยาบาล และในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆชายหนุ่มที่ชื่อว่าเจมส์เขาก็ร้องลั่นทุกคนจึงรีบวิ่งหน้าตั้งตามเสียงร้องนั้นไปและพอพวกเขาเข้าไปที่ด้านในห้องกลับพบว่าที่ด้านในห้องนี้มันก็มีสัตว์ประหลาดที่รูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวแถมตอนนี้มันก็กำลังจะสิงร่างเข้าไปในศพของพยาบาลสาวที่เพิ่งตายไป พอทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจมิเชลเขาเห็นแบบนั้นเขาจึงต้องตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับกระหน่ำยิงไปที่สัตว์ประหลาดตัวนั้นและรีบช่วยเจมส์ออกมาที่ด้านนอกห้องนี้ทันที และพอทางด้านพระเอกเขาเห็นแบบนี้เขาก็รีบวิ่งเข้ามาหยิบขวานที่อยู่ติดกับอุปกรณ์ดับเพลิง เพื่อที่ว่าจะเอาเข้าไปฟันปิดจ็อบสัตว์ประหลาดตัวนั้น แต่ในจังหวะช่วงชุลมุนนี้เองทั้งสัตว์ประหลาดทั้งเจมส์ที่หลุดออกมาจากกุญแจมือหรือไหนจะสองพ่อลูกที่กำลังตามไล่ล่าเจมส์อยู่และพอพวกเขาเข้ามาที่ด้านในโรงพยาบาลวินเซนต์คนพ่อเขาก็ไม่รอช้า รีบหยิบปืนของเขาขึ้นมาเพื่อหวังจะยิงปิดจ็อบไอ้หนุ่มขี้ยาคนนี้แต่ทางด้านเจมส์เขาก็คว้ากรรไกรเอามาจี้จับแม็กกี้ที่เธอกำลังตั้งท้องอยู่เป็นตัวประกันซึ่งตอนนี้ต่างคนต่างก็เล็งอาวุธใส่เข้าหากันและในจังหวะนั้นเองหมอริชาร์ดเขาก็ค่อยๆเดินเข้าไปหาเจมส์พร้อมพูดบอกกับเขาว่าส่งกรรไกรมาให้ฉันเถอะอย่าเอาคนท้องไปเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแต่ทว่าทางด้านไอ้หนุ่มขี้ยาเขากลับเอากรรไกร แทงเข้าไปที่คอของหมอริชาร์ดจนตัวของเขานั้นตายในที่สุดแต่ทว่าเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆเจ้าสัตว์ประหลาดตัวที่อยู่ด้านในห้องมันก็โผล่มาพร้อมกับลากเจ้าที่ตำรวจมิเชลไปปิดจ็อบต่อหน้าต่อตาของทุกคน ทางด้านคุณตาของแม็กกี้เขาก็ใช้จังหวะนี้ช่วยหลานสาวของเขาพร้อมกับสาวหมัดชกไปที่หน้าของเจมส์จนเขาสลบไปและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจึงทำให้ตอนนี้ทุกคนที่อยู่ด้านในโรงพยาบาลพวกเขาต่างยืนช็อกและทำอะไรต่อไม่ถูกพอเห็นแบบนี้ทางด้านพระเอกเขาจึงตัดสินใจหยิบขวานถือเดินตามเจ้าสัตว์ประหลาดเข้าไปที่ด้านในแต่พอเขาเห็นว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันก็กำลังกระสิงเข้าไปในร่างของมิเชล เขากลับยืนขาแข็งจึงทำให้วินเซนต์กับไซมอนสองพ่อลูกพวกเขาต้องช่วยกันจัดหนักจัดเต็มกับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ทั้งยิงไปที่หัวพร้อมกับใช้ขวานจามไปที่ตามร่างกายของมันจนในที่สุดมันก็แนบนิ่งไปแอดบอกเลยฉากนี้ในหนังมันก็โหดสาดเลือดกระเด็นเต็มหน้าจอไปหมด และหลังที่พวกเขากลับออกมา วินเซนต์เขาก็พูดบอกกับพระเอกว่าผมมาที่นี่เพื่อจะเอาตัวไอ้หนุ่มขี้ยาคนนี้มันก็เท่านั้นทางด้านพระเอกเขาก็เลยตอบกลับไปว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาจะมาห่วงเรื่องนี้นะพวกเราควรห่วงเรื่องสัตว์ประหลาดที่อยู่ด้านในโรงพยาบาลนี้มากกว่าเพราะมันอาจจะฟื้นขึ้นมาอาละวาดอีกก็เป็นได้แถมตอนนี้ที่ด้านนอกโรงพยาบาลมันก็มีพวกชุดคลุมประหลาดและโทรศัพท์ของโรงพยาบาลรวมถึงวอวิทยุสื่อสารมันก็เกิดขัดข้องใช้งานไม่ได้อีกแต่ทว่าเรื่องวุ่นวายมันก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านแม็กกี้เธอก็เกิดมาปวดท้องจะคลอดลูกและเนื่องจากตอนนี้หมอคนเดียวของโรงพยาบาลแห่งนี้เขาก็ตายไปแล้วจึงทำให้อลิสันเธอต้องตัดสินใจกลับเข้าไปที่ด้านในวอร์ดเพื่อไปเอาเครื่องมือและก็ยามาทำการผ่าตัดข้อฉุกเฉินให้กับทางด้านแม็กกี้ พระเอกเขาก็เลยพูดตอบกลับกับเธอไปว่าถ้าหากคุณคิดจะกลับเข้าไป ผมก็จะไปด้วยแต่เดี๋ยวผมจะขอออกไปเอาปืนลูกซองที่อยู่ด้านหลังรถของผมก่อน และในขณะที่เขากำลังออกไปเอาปืนกับสองพ่อลูกแต่ทางด้านอลิสันเธอกลับไม่ยอมรอ เธอจึงตัดสินใจกลับเข้าไปที่ด้านในเพื่อไปเอาเครื่องมือผ่าตัดและยาตามลำพัง และพอพวกเขากลับมาที่ด้านในโรงพยาบาลพอพระเอกเห็นเมียเก่าของเขาหายไป แถมศพของหมอก็ยังหายไปอีกด้วย พอเห็นท่าไม่ค่อยดีพระเอกกับวินเซนต์พวกเขาทั้งสองคนจึงตัดสินใจเดินตามเข้าไปหาอลิสันที่ด้านในโรงพยาบาลแต่พอพวกเขาเดินเข้ามาถึงที่ห้องยาพวกเขากลับไปเจอตัวของอลิสัน และทันใดนั้นเอง จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังมาจากห้องทำงานของหมอริชาร์ดพระเอกจึงตัดสินใจรีบทำการรับสายและพอเขาได้ยินเสียงพูดจากปลายสายนั้น เขาก็ต้องตกใจเพราะมันก็คือเสียงของหมอริชาร์ดที่เพิ่งตายไปต่อหน้าต่อตาของพวกเขานั่นเองซึ่งทางด้านริชาร์ดเขาก็พูดบอกกับพระเอกว่ามันก็คงจะฟังดูเข้าใจยากหน่อยนะกับสิ่งที่พวกนายได้เห็น แต่เชื่อฉันเถอะสิ่งที่ฉันทำลงไปมันก็เพื่อทุกคน และก็เพื่อตัวของเอลิสันเอง และในขณะที่พระเอกกำลังคุยกับหมอริชาร์ดอยู่นั้นทางด้านวินเซนต์เขาก็สังเกตเห็นรูปภาพของลัทธิประหลาดแถมมันก็ยังมีหนังสือที่มีรูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยมและที่ด้านในกล่องเหล็กมันก็ยังมีรูปของเจมส์อยู่ที่ด้านในกล่องอีกด้วย และหลังที่หมอวางสายไป ทางด้านวินเซนต์เขาก็รีบพาพระเอกรีบไปทำการเค้นข้อมูลถามกับไอ้หนุ่มเจมส์ว่าทำไมหมอริชาร์ดถึงยังไม่ตาย เจมส์จึงพูดเล่าให้กับพวกเขาฟัง ว่าพวกมันก็เป็นลัทธิที่ชอบใส่ชุดคลุมสีขาวและมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมอยู่ที่กลางหัว พวกมันทั้งฆ่าคนบูชายัญและก็บังคับให้พวกเราดู และเจมส์ก็ยังพูดบอกกับพวกเขาอีกว่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้มันก็มีห้องใต้ดินของพวกลัทธินี้ และพอได้ยินแบบนั้น วินเซนต์เขาจึงลากตัวเจมส์ให้เป็นคนนำทางไปและพอพวกเขาลงมาที่ด้านล่างมันก็เหมือนกับว่าที่ด้านล่างนี้มันก็มีร่องรอยของไฟไหม้แถมมันก็จะเป็นตึกร้างที่เก่าและก็ทรุดโทรมมากและในที่สุดพวกเขาก็เจอกับบันไดลับที่เป็นทางลงไปที่ด้านล่างสุดของตึกนี้ ตัดภาพมาที่อลิสันหลังจากที่เธอถูกจับตัวไปที่ห้องลับชั้นใต้ดินของโรงพยาบาล พอเธอฟื้นตื่นขึ้นมาเธอก็ต้องตกใจที่เห็นหน้าของหมอริชาร์ดที่เขายังมีชีวิตแถมตอนนี้เธอก็ยังถูกจับมันนอนบนเตียงผ่าตัดอีกด้วยทางด้านหมอริชาร์ดเขาก็เลยพูดบอกกับเธอไป ว่านี่ถือเป็นโอกาสดี ที่เธอจะได้เห็นฉันเปลี่ยนร่างกายเป็นสัตว์ประหลาดและเธอจะได้แปลกใจกับสิ่งที่ฉันค้นพบ ซึ่งคนไข้หลายคนพอพวกเขากลายร่างพวกเขาก็อยากจะตายเลยเผาที่ชั้นล่างนี้ให้ไหม้กลายเป็นจุน และสิ่งที่ฉันเพิ่งสร้างขึ้นมา มันก็เหมือนกับสายรกที่เชื่อมชีวิตของเธอกับลูกซึ่งมันก็เป็นหลักการเดียวกันที่เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันจะพยายามเชื่อมสายใยกับร่างของคนตายเพื่อการคืนชีพและมีชีวิตอยู่ต่อไป และตอนนั้นยังไม่พอริชาร์ดเขาก็เดินเข้ามาเปิดผ้าพร้อมกับพูดบอกกับแอลิสันว่าตอนนี้มันก็อยู่ในร่างกายของเธอแล้วและเธอก็จะเป็นผู้ให้กำเนิดมัน ตัดภาพมาที่พระเอกพอพวกเขาลงมาที่ด้านล่างสุดของตึก เขากลับพบว่าภายในห้องนี้มันกลับเต็มไปด้วยศพแถมยังมีร่างของคนนอนอยู่บนเตียงเหมือนกับกำลังผ่าตัดอะไรกันอยู่ทางด้านเจมส์เขาก็เลยพูดบอกกับทุกคนไปว่าสิ่งที่พวกคุณกำลังจะได้เจอมันก็น่ากลัวและน่าสยดสยองมากและทันใดนั้นเองพวกเขาก็เจอประตูที่มีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมที่ติดอยู่ที่ด้านหน้าห้องและด้วยความที่พระเอกนั้นเขาก็อยากจะรีบเข้าไปช่วยเมียเก่าพระเอกตัดสินใจรีบเปิดประตูเข้าไปที่ด้านในและทันใดนั้นเองพวกสัตว์ประหลาดในร่างมนุษย์พวกมันก็โจมตีใส่พวกเขาทันทีตัดภาพมาที่แม็กกี้เนื่องจากตอนนี้เธอก็ตกเลือดจึงทำให้ผู้ช่วยพยาบาลฝึกหัดอย่างคิม เธอจึงไม่มีทางเลือกต้องทำการเปิดตำราเพื่อจะผ่าคลอดครั้งแรกในชีวิตของเธอแต่ท้ายที่สุดแล้วเธอกลับไม่กล้าและทันใดนั้นเองจู่ๆแม็กกี้เธอก็เหมือนกับถูกอะไรบางอย่างเข้าสิงเธอลุกขึ้นมาพร้อมกับจัดการปิดจ็อบคุณตาของเธอแถมเธอก็ยังพูดบอกกับคิมอีกว่าเธอดีใจมากที่ได้อุ้มท้องให้กับหมอริชาร์ด และหลังจากนั้นพวกคนชุดคลุมพวกเขาก็เดินเข้ามาพาตัวแม็กกี้ไป ทางด้านคิมเธอจึงใช้จังหวะนี้รีบวิ่งหนีเข้าไปหลบที่ด้านในห้องพร้อมกับปิดประตูขังตัวเองอยู่ที่ภายในห้องนั้น และหลังจากที่พระเอกจัดการกับพวกสัตว์ประหลาดหมดแล้ว ในที่สุดเขาก็เจอตัวเอลลิสันแต่ทว่าร่างของเธอนั้นตอนนี้มันก็เต็มไปด้วยสายโยงใยของเจ้าสัตว์ประหลาดที่ขึงร่างของเธออยู่ทั่วห้อง พระเอกจึงตัดสินใจหยิบขวานขึ้นมาฟันไปที่ร่างของเธอเพื่อหวังจะช่วยให้เมียเก่าของเขานั้นพ้นทุกข์ และหลังจากนั้นเองพระเอกเขาก็พบกับห้องห้องหนึ่งที่ด้านในห้องนี้มันก็เต็มไปด้วยเตียงผ่าตัดแถมมันก็ยังมีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่อยู่ที่ด้านในห้องนี้อีกด้วยและในจังหวะนั้นเองเขาก็ได้พบกับหมอริชาร์ดอีกครั้งแต่คราวนี้เขากลับอยู่ในร่างของอสูรกาย และหมอริชาร์ดเขาก็พูดบอกกับเอกไปว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันพยายามหาวิธีชุบชีวิตให้กับซาร่าลูกสาวของฉันและในที่สุดฉันก็เจอหนทาง และตอนนี้ลูกสาวของฉันเธอก็อยู่ในท้องของแม็กกี้เรียบร้อยแล้วจู่ๆทางด้านแม็กกี้เธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับใช้มีดแทงเข้าไปที่กลางหลังของพระเอกจนตัวเขานั้นล้มลงนอนกับพื้นพอทางด้านพระเอกได้เห็นตอนที่ริชาร์ดกำลังท่องคาถาเปิดประตูมิติแห่งความตายที่เป็นรูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเขาก็ต้องตกใจเพราะตอนนี้ลูกที่อยู่ในท้องของแม็กกี้มันก็กำลังจะกลายร่างออกมาเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์และทันใดนั้นสองพ่อลูกพวกเขาก็โผล่มาพร้อมกับกระหน่ำยิงใส่เจ้าสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนี้และในขณะที่มันกำลังจะกินวินเซนต์เป็นอาหาร เขาจึงตัดสินใจราดน้ำมันทั่วร่างกายของเขาเพื่อจะให้ไซมอนลูกชายของเขานั้นทำการเผาตัวของเขานั้นให้ตายไปพร้อมกับมันและในที่สุดไซมอนเขาก็สามารถทำได้สำเร็จส่วนทางด้านฝั่งของอสูรกายริชาร์ดเขาก็พูดบอกกับพระเอกว่านายไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจะส่งนายไปอยู่กับอลิสันและก็ลูกของนายที่ตายจากไป และพอได้ยินแบบนั้นพระเอกก็ตัดสินใจใช้แรงเฮือกสุดท้ายของเขาพร้อมกับพูดบอกกับริชาร์ดก่อนที่ทำการผลักร่างของริชาร์ดพร้อมกับตัวของเขานั้นให้หลุดเข้าไปที่ด้านในประตูของมิติสามเหลี่ยมแต่ทว่าทางด้านสัตว์ประหลาดยักษ์ถึงมันจะถูกไฟเผาแต่มันก็ยังอึดถึกทน มันก็ยังคงตามไล่ล่าเพื่อหวังจะปิดจ็อบไซมอนลูกชายของวินเซนต์ที่ตัวของเขานั้นและก็คิมก็เป็นเพียงผู้รอดชีวิตเพียงสองคนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนี้แต่จู่ๆเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันก็หายไป ทั้งสัตว์ประหลาดทั้งห้องลับและพวกลัทธิประหลาดพวกมันก็ได้หายไปพร้อมกับประตูมิติที่ถูกปิดลงโดยพระเอกและเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับหนังเรื่องนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าเพื่อนๆคงงงกับพล็อตของลัทธิในหนังเรื่องนี้มากยิ่งตอนจบก็ยิ่งชวนให้เอ๋อแดกแต่หนังเรื่องนี้มันก็จัดหนักจัดเต็มถึงความโหดดิบเถื่อนตั้งแต่ต้นยันจบ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้และอยากให้แอดทำหนังเรื่องไหนก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์แนะนำได้ถ้าหากการสปอยมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นข้อมูลใดไปก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยหนังของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ